ตอนนี้ทำอาชีพขายของออนไลน์ อยากจะกู้ซื้อคอนโดราคาประมาณ สี่ ล้านบาท จะพอแนะนำวิธีการกู้ให้ผ่านได้ไหมครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับช่วงถามตอบเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับผมจะเอาคำถามนะที่แฟนเพจ inbox เข้ามาหรือส่งเมลเข้ามานะครับถามเรื่องที่อยู่อาศัยมาตอบตรงนี้นะซึ่งคำถามไหนครับที่ผมคิดว่าถ้าเราทำเป็นคลิปแบบนี้คนที่มีปัญหาใกล้ๆกันนะครับได้มาดูพวกนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็เลยทำเป็นคลิปตอบนะเออคือเวลาถามไว้แล้วผมไม่ได้พิมพ์ตอบก็คือผมมันจะเอากลับมาเป็นทำมาเป็นคลิปแบบนี้นะครับก็รอนิดนึงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูคำถามของคำถามนี้ก่อนนะครับว่าเขาถามอะไรนะสวัสดีครับตอนนี้ทำอาชีพขายของออนไลน์นะครับอยากจะกู้ซื้อคอนโดราคาประมาณ สี่ ล้านพอจะแนะนำวิธีกู้ให้ผ่านได้ไหมครับ อืมจริงๆแล้วคำถามสั้นนะครับ <laughs> คำถามนี้คำถามสั้นนะจริงๆผม เอ่อเอางี้ เดี๋ยวก็ตอบตามที่สามารถตอบได้แล้วกันนะครับข้อแรกเลยเนี่ยคุณขายของออนไลน์เป็นรายได้เดียวหรือเปล่าคุณมีรายได้อื่นไหมครับคุณมีการทำกิจการอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากถามกลับไปนะครับเอ่อคำถามที่สองก็คือตอนนี้คุณมีภาระหนี้อะไรอยู่บ้างครับคุณผ่อนอะไรอยู่บ้างหรือเปล่า หนี้บัตรเครดิตมีไหมกู้ซื้อรถอยู่หรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่สองนะครับแล้วก็รายได้ต่อเดือนของคุณน่ะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ได้ให้ผมมาเนอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในในถัดๆไปนะครับถ้าใครจะถามคำถามผมขอข้อมูลอย่างละเอียดพวกนี้ด้วยนะผมจะได้พอจะตอบให้มันถูกต้องชัดเจนได้นะครับคือถ้าให้มันรวมๆแบบนี้ผมก็ต้องสมมุติตัวเลข <laughs> นะครับสมมุติตัวเลขแล้วก็ตอบนะซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงอะไรผมก็สุดจะทราบได้นะครับก็ไม่เป็นไรเราตอบตามที่เราตอบได้แล้วกันนะครับคือคอนโดเนี่ยมันราคาอยู่ที่ สี่ ล้านใช่ไหมครับสี่ล้านบาทเนี่ยถ้าเราผ่อนนะฮะระยะเวลาผ่อน สามสิบ ปีอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะตกส่งแบงค์นะฮะเดือนละ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทอันนี้ในกรณีว่าเราเป็นพนักงานเงินเดือนนะมันก็จะไม่มีปัญหามันจะคิดง่ายนะฮะเขาก็จะคิดว่าภาระหนี้ให้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่นะครับการที่เราเป็นผู้ประกอบการแบบเนี้ย มันจะกู้ยากลำบากกว่าพวกพนักงานเงินเดือนหรือคนที่ทำงานประจำเยอะมากๆเลยนะครับข้อแรกที่คุณต้องมีเลยนะโดยแบงค์ทั่วๆไปก็จะขอจากคุณคือคุณจดทะเบียนบริษัทหรือเปล่าครับคุณจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลหรือเปล่าถ้าคุณจดคุณจดเกินหกเดือนหรือเปล่านะครับนี่คือข้อแรก criteria แรกเลยนะยังไม่คุยเรื่องรายได้นะว่ายอดขายต่อเดือนคุณเท่าไหร่นะครับ criteria ที่สองนะครับก็คือว่าคุณนำส่งรายได้กับทางสรรพากรหรือเปล่านะครับคือเอาง่ายๆว่าคุณเสียภาษีหรือเปล่าในแต่ละปีนะ ที่ธนาคารเขาต้องการตัวภาษีเนี่ยแน่นอนเลยครับว่ารายได้ที่เรายื่นกับสรรพากรอ่ะมันจะเป็นรายได้ที่ต่ำที่สุดแล้วที่เป็นไปได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นธนาคารจะประเมินรายได้เราจากฐานภาษีที่เราเสียกับสรรพากรนี่แหละครับ ซึ่งถ้าข้อหนึ่งไม่มีข้อสองไม่มีนะครับต้องบอกเลยว่าการกู้ในนามเจ้าของธุรกิจเนี่ยยากมาก ยากมากๆนะครับผม ผมเคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วนะกู้ยากสุดๆคือเราไปแบงก์ไหนอะครับเขาก็จะขอเราสองเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเจ้าของคำถามที่ถามผมมานะผมก็ต้องถามกลับนะครับว่าคุณจดทะเบียนบริษัทไหมนะครับและคุณนำส่งรายได้จากสรรพากรหรือเปล่านะครับสองเรื่องนี้นะซึ่งถ้าไม่เดี๋ยวเราก็มาคุยกันต่อนะครับจริงๆอะครับต้องบอกอย่างนี้ โดยส่วนมากธนาคารเขาจะขอสองเรื่องนี้แต่มีบางธนาคารเหมือนกันนะครับ ที่มีสินเชื่อตัวหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ใช่สินเชื่อที่อยู่อาศัย เราจะกู้ในนามเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์นะครับลองไปหาข้อมูลดูนะผมขออนุญาตไม่บอกชื่อธนาคารนะครับซึ่งตรงนี้เราสามถ้าเกิดว่าเรามีรายได้เข้ามาจริงๆนะครับประจำสม่ำเสมอเอา statement มาทำบัญชีมานะครับเอารายได้ไปให้ธนาคารเขาดูนะ เขาอาจจะประเมินให้เรานะครับได้นะครับก็ลองไปปรึกษาธนาคารดูนะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำถามเรื่องกู้เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะตอบเท่าไหร่นะเพราะต้องเรียนตรงๆว่าผมไม่ใช่พนักงานสินเชื่อนะครับผมคงบอกได้แค่แนวทางแล้วก็ประสบการณ์ที่ผมเคยไปกู้มาที่ผมเคยไปคุยกับแบงก์แต่เรื่องนึงที่ผมพอจะแชร์ได้คือผมอะไปคุยกับธนาคารเยอะมากนะครับผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าผมคุยกับแบงก์มาเยอะมาก ไปคุยมาเกือบทุกสีอะครับแบงก์มีกี่แบงก์ผมเอาหมดนะเนื่องจากผมอะไม่ได้ยื่นกู้ในในนามพนักงานประจำนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมี method หรืออะไรที่ยากกว่าปกตินิดนึงนะครับแล้วรู้ไหมว่าการที่เราได้ไปคุยกับพนักงานสินเชื่อมากขึ้นเนี่ยเราได้รู้ความจริงความจริงหนึ่งครับว่า ไม่ใช่พนักงานทุกคนที่อยากคุยกับเรานะฮะแล้วคุณเชื่อไหมว่าธนาคารเดียวกันน่ะแค่ต่างสาขาครับเจ้าหน้าที่ต่างคนกันน่ะ เขาก็ให้คำตอบเราได้แตกต่างแล้วอ่ะเช่นพอเราไปไอ้แบงก์ A สาขาหนึ่งมันบอกว่าเออกู้ไม่ได้หรอกพี่ไม่มี statement กู้ไม่ได้แต่ ไปธนาคารเดียวกันนะแต่ไปอีกสาขาหนึ่งเขาบอกเฮ้ยคุณลองทำแบบนี้สิแบบนี้มันน่าจะพอได้เนี่ยเดี๋ยวลองส่งกันดูเห็นไหมครับสองคนธนาคารเดียวกันเนี่ย ให้ solution ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยคนแรกบอกไม่แยกย้ายคนสองบอกเฮ้ยพี่ลองดูก่อนเห็นไหมฮะจริงๆแล้วนะครับคุณควรจะต้องไปคุยกับธนาคารให้เยอะมากขึ้นถ้าคุณอยู่ใน position แบบเราๆเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ไม่ได้มีรายได้จากงานประจำนะครับผมแนะนำคำแนะนำเดียวของผมคือให้ไปคุยกับพนักงานสินเชื่อให้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะคุยได้แล้วถามเขาแบบ ตรงไปตรงมาไม่ต้อง ไม่ต้องเก๊กไม่ต้องทำดึงเชิงอะครับบอกเขาไปเลยว่าพี่ผมอยากกู้อันเนี้ยคือรายได้ผมมีประมาณนี้ผมว่าผมผ่อนไหวผมเดิน statement แบบนี้มาพี่พอแนะนำผมได้ไหมว่าผมทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับถามไปเลยแล้วคุณจะได้คำตอบที่ดีกลับมาแน่นอนอันนี้ผมฟันธงนะครับเพราะฉะนั้นสรุปของคำถามนี้นะฮะจริงๆคำถามมันค่อนข้างหลวมไปนิดนึงนะผมก็เลยต้องสมมติตัวเลขต่างๆขึ้นมานะ เอ่อสี่ล้านบาทพอจะแนะนำวิธีกู้ให้ผ่านได้ไหม คำตอบครับไปถามพนักงานสินเชื่อนะครับ เออหลายๆคนอาจจะบอกว่าเออเออไอ้นี่มาถามไอ้นี่แล้วไม่ได้อะไรเลยใช่ครับคือผมอะเวลาเราตอบคำถามนะผมจะพยายามตอบในขอบเขตที่ผมรู้และเป็นเรื่องจริงนะครับอะไรที่ผมไม่รู้ผมไม่มั่วนะฮะเพราะผมรับผิดชอบคำพูดผมไม่ไหวถ้าผมมั่วแล้วคุณเอาไปทำตามหรือคนเอาไปปฏิบัติตามแล้วเกิดผลลัพธ์แย่ๆเนี่ยผมรู้สึกไม่ดีนะครับอยากจะแนะนำแบบนี้ผมคิดว่ามันเป็นทางตรงที่ดีมากๆเลยนะคุณอยากกู้คุณไปคุยกับแบงก์สินะครับคุณไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องไปถามกูรูคนไหนสุดท้ายคนที่ให้เงินกู้คุณคือธนาคารนะครับไม่ใช่กูรูคนนั้นนะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นแนวทางการตอบของผมจะเป็นแบบนี้แหละนะครับแบบนี้แหละมันไม่มีทางลัดอะไรหรอกครับถ้าใครบอกว่าเขาเปิดเอ่อเปิดสอนให้คุณกู้ได้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กู้ผ่านแน่นอน อย่าไปเรียนฮะเสียเวลานะครับเอาเวลาเข้าแบงค์ไปคุยให้เยอะดีกว่านะแล้วก็ทำ statement เดินทุกอย่างของเราให้มันถูกต้องนะฮะแล้วเราก็จะสามารถกู้ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของธุรกิจทุกท่านนะครับที่กำลังวางแผนจะกู้ธนาคารนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับก็สำหรับใครนะที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับอาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องกู้อย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นที่ว่าจะซื้อคอนโดต้องดูอะไรบ้างหรืออะไรพวกนี้อยากจะมาคุยกันอยากมาแลกเปลี่ยนกันก็ inbox หรือส่งอีเมลมาหาผมได้นะครับก็ถ้าอันไหนที่คิดว่ามีประโยชน์และน่าทำเป็นคลิปก็จะมาทำเป็นคลิปแบบนี้แล้วก็ตอบให้นะครับจะได้ได้รับประโยชน์กันในมุมกว้างนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ